มีนั่งด้วย
ตาย ไม่มีใครรอดสักคน
ไปไป ดูดู
อ่าอัปเดตอาวุธใหม่ครับ ยาวกว่าเดิม
ถ่ายกันไปถ่ายกันมาอยู่นี่แหละ
กูลูกซองสองสองรู
ของกูเป็นปืนปืนเก็บยิงกัน ยิงแบบ นี่
เอาเน็ตมาไหนวะเน็ต
มาจากสงครามเวียดนาม
เน็ตมาจากไหนวะ
มาจากสงครามเวียดนามครับ
เอาเน็ตแม่งหาวเลย
เตะ
เน็ตเน็ตเน็ตอย่ามองหน้าเพื่อนดิปากกานี่
เบิ้มเบิ้ม เบิ้มกูหน่อยเบิ้ม หน้าตากูดีกว่าหมาอยู่
ไม่แกไม่สอน
จะไปห้องคอมหนึ่งครับพอดีผมหนีเรียนมาครับเฮ้ยยะ
ว่าทำไมขาตั้งตัวนี้ว่าแล้วทำไมเวลาตั้งมันไม่ตรง ขาตั้งตัวนี้มัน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 ยาวกว่า
อย่าเลยพี่ ตายครับ ถ่ายไปแต่มาก็แตกกันเลย มีอย่าปัญญาอ่อนมียื